เหยียบขาเลยครับ
โอ้ สุดอ่ะ
อ้าว
ลง
อ้าว
โอ้โอ้โอ้อย่าอย่า
เนี่ย
เออเออ
มา
ไม่ไม่ตามไม่ตามวันนี้จะพาตอนนี้จะพามาดูการขึ้นช้างค่ะขี่คอครั้งแรกนะคะของน้องเมตตานะคะ
มา มา
แล้วพี่จำโปก็จะขี่ช้างแกจะขี่น้องเมตตาขี่ได้เหรอจริงเหรอพี่ทำได้เหรอ
มามาแล้ว มา ที่ได้แต่มันยัง
เฮ้ยจริงดิยังไม่เคยได้ขี่เลยนะเนี่ย
แต่ แต่มันยังไม่รู้สูงยังไม่หาได้
เหรอ
มานี่มามา
มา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 
มามา
เอาคอยเอากล้วยมาหน่อยก็คอยกล้วยมาหน่อย
มา มา
มามานี่
มา
มาหาแม่มา โอ้โอ้โอ้อย่าอย่า อย่าอย่า
<laughs>
เออเก่งจังเลยเก่งเก่งเออกล้วยมากล้วยอ่ะ
เอาเออ มากล้วยเออ
โอ้ยจริงเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเมื่อกี้มองไม่ทันเลย
โอ้โหขึ้นไม่ได้ตอนนี้ยังเอียงอยู่ครับยังไม่ชินครับ
จริงสิ
เออ
โอ้โหแบบไวมากเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบ
เออ เออ
โอ้อ่ะโอเคโอเคอ่าเก่งเก่งเก่ง
จามเออจามเอา
<laughs> ตกใจเสียงร้องครับเมื่อกี้
เสียงร้องพี่เหรอหรือเสียงร้องไม่ตา
เออ เออนะฮะเออนะ
เดี๋ยวโอ้
จาม
สุดยอดเลยว่ะโคตรอะไรวะแบบว่า อ่าคิวบูอะนักแสดงคิวบูเขาเรียกว่าอะไรวะ บูมากเลยเห็นกระโดดเห็นแต่หางตามเงี้ยกระโดดแล้วก็ขึ้นช้างเลยก็
เออเอา
อันนี้เราไม่แกให้
จาม จามสะบัดยังไม่ตกเลย
เก่งมากเลยอ่ะยอมรับอ่ะยอมรับพี่โบะเลยโอ้โห สุดยอดเลย
เออจำเออเออจำเออชินแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มชินแล้วต้องขึ้นทุกวัน
จำไว้จำไว้จำไว้ พี่ให้มัน พี่ให้มันลงหัว เออมันจะได้ชิน
ชินแล้ว
เออสุดยอดสุดยอดเลยอันทางนู้นทางนู้น เออเออโอ้โหเก่งมากเลย นี่ถ้าแม่กระโดดขึ้นอย่างเงี้ยได้ไหมเอาเนาะกลัว้เออไม่เอาหนู
ได เพราะว่าเรายังไม่ได้หัดให้มันสูงสองสามวันก็หัดได้แต่ยังไม่หัดให้เฉยๆช่างมันก็
เออ เออจริงบอกเก่งจังเลย โอ้ยอมรับแล้วนะตกใจมากเลยเมื่อกี้
เออเราไปนู่นเราไปนู่น
มามานี่มานี่มา
เราไปนู่น
<laughs> ช้างยังไม่ยอมให้ขึ้นครับตอนนี้ น่ะดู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 
มากเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วอาจะเอาลงให้ได้ครับตอนนี้ไม่ไม่ขึ้นครับ
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
เออ
เก่งเก่งเก่ง
เออมันก็ชินไปเรื่อยๆเลยนะพรุ่งนี้เอาใหม่
เออ พรุ่งนี้ใหม่อย่าตกนะอย่าไปเผลอนะยังไม่ได้ไปทำประกันชีวิตเอาไว้ด้วย
อืมไม่ตกหรอกแค่นี้
ต้องไปทำประกันชีวิตก่อนไหม
ช้างสะบัดก่อนนี้อีก
จริงเหรอ
อ๋อช้างสะบัดนี่สุดยอดเลยนะทั้งเตือทั้งขาทั้งตีนเลยแหละยกขานี่แค่มันหมอเฉยๆเอง
มามาเดินเดินเดินมานี่ต่อพวกเรา
เออเออเออไป
หาเข้าข้างในต่อไป มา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 
เออไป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 
มามามา
ตอนนี้ก็ฝึกเดินในโซ่ก่อนครับ ปล่อยโซ่ไม่ได้ครับ ปล่อยโซ่น่าจะวิ่งแน่นอนครับ
เออ เออเฮ้ย ใช่เจ๊ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ยกลัว
เออ ครับ ครับ
ยอมรับเลยเก่งมาก ใจมากเลยเมื่อกี้กระโดดทุบเลยอ่ะ นู่นดูดูดูนู้นก็หัดเดินมาค่ะ
อ่า อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้หัดเดินริมถนนแล้วครับ ตัวนี้
นี่ก็ต้องมาหัดเดิน
ควานเขาหัดเดิน
เอามือกุม กินกล้วยด้วยกันไหม
อ่า ควานควานตัวน้อยครับ อยู่บนคอช้างครับ
แน่แน่แน่ พี่หยวนพี่หยวน ไปห้องน้ำเหรอ เอาอ้อยมาให้กินก่อนนะฟังฟังแต่ตรงนี้ฟังฟังคนอื่นตัวนี้จะเก่งจะเอาอ้อยมาให้กิน
เอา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  ยังขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้
เฉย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 
คนนี้ขึ้นได้
ตัวนี้ขึ้นได้ใช่ไหมครับ
เออวันนี้สวยเลย
เฉยเฉยเดี๋ยวเอาอ้อยมาให้กินตัวนี้เอาอ้อยมาให้กินเออกินดูโอ้ยดูสิน่ารักจัง
นี่ครับ ตัว
ดีเออ
จะต้องปล่อย
มึงเล่นนะเล่นเลยมึงเล่นจะได้มึงเล่นเลย เอายังไงมึงเลย
อันนี้น้องบ้านใหม่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
น้องบ้านใหม่
อ๋อ น้องวันใหม่
น้องวันใหม่กินกินอ้อยเป็นไหม
เป็นครับพี่
น้องวันใหม่กินอ้อยเป็นไหมคะน้องวันใหม่อ่ะ อ่ะอย่าแย่งกันเด้ออย่าแย่งกันเด้อ
เนี่ยครับ เมตตามีเพื่อนแวะมาเยี่ยมครับ
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้อีกเอามาให้อีก
ไม่เมตตาแย่งน้องกินหมดเลยครับ
สองสองสองปีแปดเดือน
อ่า ตอนนี้สองปีแปดเดือนเนี่ย
ครับผม แล้วก็ให้หลานฝึก
ใช่ครับ
เพราะว่าเราแก่แล้ว
ครับ
ร่างกายไม่ไหวแล้วไม่มีลูก
ไอตัวนี้อยู่บ้านไหนครับ
ป้าจินดาครับ
อ๋อ อยู่บ้านจินดานะครับ
ครับไม่มีลูกมีแต่หลาน
ครับ มีช่อง YouTube ไหมครับ ตอนนี้
ไม่มีครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีนะ
ครับผม
เนี่ยครับควานช้างตัวน้อยเหมือนกันครับ
ไม่ตาเนี่ยอ่ะ อ่าวันใหม่อ่าวันใหม่อ่ะเดี๋ยวเอาอ้อยมาอีก
ไม่มีบลูทูธไม่มีอะไรโลกไม่รู้ทำมีโทรศัพท์อยู่แต่ไม่รู้ทำ
ครับ
เอ๊ะ
คนแก่นะ คนแก่ไม่รู้ทำ
ขี่ได้บ่อย
ขี่ได้ครับ
หนูขี่ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ไหนลองดู
จะลอง
เอาละครับพี่หญิงจะลองขึ้นดูบ้างครับทีนี้
ให้น้องลงหรือว่าเราจะขี่กับน้อง
ขี่กับน้อง
ขี่กับน้องมาได้ครับผม
เดี๋ยวอย่างน้อยมันมีน้องอยู่ไว้เกาะไง
ไม่เป็นไรครับ
จริงบอก
อันนี้เป็นกระเทยด้วยนะ
หรอคนคนขี่ก็เป็นกระเทย
ใช่
แล้วช้างก็เป็นกระเทย
ช้างเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อช้างเป็นผู้หญิง
ลง เหยียบขาเลยครับ
<laughs> ติดติดตูดเราขึ้นไม่ได้
โอ้สงสารช้างเลยอ่ะ
น้องเป็นกระเทยนะน้องเป็นผู้ชายแต่น้องเป็น
จริงเหรอลูกสาว ลูกสาวเนี่ย โอ้ กำลังแม่มาจะมากินอ้อยด้วยกันอ้าวพี่เจี๊ยบ อ้วนนี่คือช้างหรือหนูหรือคนไหน โอเคแล้วไป
เอา พี่หญิงจะตกแล้วตอนนี้
เห็นไหม ทำหน้าบ้านเลยทำหน้าบ้านเลยก็ได้
ไงหลังเด้อ
บ้านเลยก็ได้ครับ ทำหน้าบ้านเลยมา เรียกพ่อเลยไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
เอาครับตะคุ่ม
มันก็ มันมันนั่งตรงนี้มันก็แหลมๆ
ได้
ไอไอไออีที่ไหนอีที่ เฮ้ย
ลงลงลง
มันจะไง
โอ้ย
ไม่มีแรงจับด้วยพี่
เด็กเชือกเด็กเชือก ไป โอเคไหมครับ
โอเคค่ะลงได้แล้วค่ะ
ลงไปแล้วเหรอ
พาเดินลงได้แล้วเลยพี่
ลงในจะได้แล้ว
ลงยังไงเหรอ
ลงลงเจ็บลงลง ลงลง เออตะลงนอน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 น้อย เออ ผ่านไหมครับ
เออ
เนี่ยนะผ่านไหม
อะไรนะคะ
ผ่านไหม
ผ่านสุดยอดเลยตัวนี้
ป่าแม่น้องหัดกอกมาแล้วเนาะ
สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
จะให้หอมแก้มเหรอ
โอเค
ให้กดก็ได้
จริงเหรอ
ครับ
สุดยอดนะ วันนี้แต่บ้านนักหวยมาให้เอาเนี่ยสิบเจ้าแล้วลอตเตอรี่มาบ้านนี้สิบสิบสิบคนแล้วอ่ะ
ได้ได้หัวอะไร
เก้าสอง
ครับสอง
อันนี้กี่ปีแล้วพี่นี่น้องชื่ออะไรนะ
สองปีแปดเดือนครับ
เหรอ ชื่ออะไร
ขวบวันใหม่
วันไหนครับ
น้องมันใหม่น้องมันใหม่ของอ่ะ น้องวันใหม่มีเหาไหมนี่
ไม่มีครับ
โอ้น้องวันใหม่เนาะ สุดยอดนะ
ก็ดีให้
สุดยอดเลย
โอ้นอนกินดูท่านอนกิน
นอนลง น้องเป็นกระเทยแล้วให้น้องเพราะว่าผมไม่มีผมไม่มีลูก
พี่บอก
ไม่ใช่ลูกหลาน
อ๋อแต่พี่ไม่ใช่ลูกพี่ไม่มีลูกเลย
ครับ
อ๋อ
เออ
เดินทางมาแล้วก็ไม่มีใคร
รับไว้ เมตา
มันจะมันจะเป็นกระเทยจริงๆบอกเยอะ
แล้วดูว่าสู้กับเราที่สู้กับพี่กันหน่อยไหม ไม่ไม่เยี่ยม
พี่ให้มาชิมอ่ะ
อันนี้เมตตา อันนี้เมตตาไม่ขยับเลยครับตอนนี้กินอย่างเดียวครับ
ทำทุกวิธี
การเป็นภูมิได้สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลย เก่งขนาด พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วนี่
โอเคน้อยเลยเราสองปีแปดเดือน
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ